นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สกร. Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหลักสูตรที่เน้นการปฏิบัติและการฝึกทักษะอาชีพ ที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้จริง โดยเน้นทักษะที่ตอบโจทย์ตลาดแรงงาน อาทิ ทักษะดิจิทัล ทักษะด้านเทคโนโลยี การเกษตรสมัยใหม่ และงานบริการ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและนำความรู้ไปประกอบอาชีพ และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ริม ได้เห็นความสำคัญในการสร้างโอกาสให้ผู้เรียน พัฒนาทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตและประกอบอาชีพ จึงร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 เชียงใหม่ จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตร การบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในบ้าน และการพาณิชย์ขนาดเล็ก จำนวน 31 ชั่วโมง เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน และเพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะใหม่ New Skill เพิ่มสมรรถนะ Up Skill หรือทบทวนทักษะ Reskill ให้แก่ผู้เรียน ช่วยให้ผู้เรียนมีความพร้อมในการเข้าสู่อาชีพ จบแล้วมีงานทำ นำไปประกอบอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ การต่อยอดอาชีพเดิมอย่างยั่งยืน ผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรวิชาการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในบ้าน และการพาณิชย์ขนาดเล็ก จำนวน 31 ชั่วโมง มีผู้สมัครเรียน 19 คน ผู้จบหลักสูตร 19 คน และสามารถนำไปประกอบอาชีพ 8 คน ส่วนที่เหลือ 11 คน เป็นจิตอาสาช่วยเหลือครอบครัวและชุมชน
เรียนก็เริ่มต้นก็เรียนระบบไฟมาก็การสอนก็เริ่มต้นตั้งแต่ฝาก่อนคนก่อนจะเข้าแอร์มันจะต้องหลังจากเราเข้าแอร์ก็จะมีเรื่องการต่อท่อการดัดท่อการ ว่าแอร์เป็นระบบยังไงบ้างเปิดปิดอะไรก็เรียนแอร์ก็เริ่มตั้งแต่อุปกรณ์แอร์ทุกตัว ทั้งว่าอุปกรณ์มันมีสิ่งประกอบอะไรบ้างให้รู้ให้เช็คระบบแอร์เช็คระบบไฟพัดลมทุกอย่างของแอร์ ให้ครบ หลังจากนั้นก็อีก step หนึ่งก็คือหมายความการล้างแอร์ต้องล้างแอร์ล้างยังไงต้อง save ตัวไหนบ้างต้องปิดช็อคตรงไหนเพื่อที่ว่าจะให้ไม่โดนวงจรถ้าน้ำไปโดนวงจรมันจะทำให้แอร์เรามีปัญหา เรียนเสร็จก็ความรู้ก็อันดับแรกก็คือของตัวเองเอาไปใช้ที่บ้านหลังจากนั้นก็ขยายไปญาติพี่น้อง สมมติญาติพี่น้องมีปัญหาเรื่องแอร์ไหมแอร์ตันไหมหรือแอร์ไม่เย็นอะไรเราก็ ไปช่วยญาติพี่น้องเราก่อน ก่อนที่เราจะไปขยายของตัวเองก็คือหมายความว่าเราก็ไป หารายได้พิเศษของเราจากการไปรับความรู้คือการที่เราได้เรียนระบบแอร์รู้ทั้งระบบแล้วเราก็นำความรู้ไปประกอบวิชาชีพ เป็นวิชาชีพเสริมง่ายๆไม่ใช่เป็นหลักเพราะเราก็ทำงานเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่าอาชีพอันนี้คือเป็นอาชีพเสริม เพื่อให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นเราก็จะได้พัฒนาตัวเองด้วยคือผมก็ได้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 19 เชียงใหม่ก็ในสาขาเครื่องปรับอากาศภายในบ้าน ขนาดเล็กระดับหนึ่งและผมก็ได้นำความรู้นี้ไปประกอบอาชีพเพื่อเสริมรายได้ของตัวเอง